เอาละครับกับกราบสวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทางชนคนไกลไกลทุกท่านเนาะครับโอ้ยกราบยาวครับวันนี้อ่ะมาพอกันอีกแล้วครับมาพอกันอีกแล้วพี่น้องครับ channel บ่าวหยองสล็อตเนาะพี่น้องครับอันดับแรกเนาะไปที่เขามาแล้วเนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวหยองเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนะครับสิขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นะพี่น้องมื้อนี้บ่าวหยองสิพาพี่น้องมา พ้อกับกาเนชามื้อนี้เฮา Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคเนศพี่น้อง นะบ่เว้าหลายพี่น้องเริ่มกันเลยดีกว่ามื้อนี้ มามื้อนี้ตั้งใจเลยพี่น้องเข้ามาเพื่อซื้อฟรี ซื้อฟีเจอร์ล้วนๆพี่น้องเอ้า เดี๋ยวมื้อนี้มาบอกก่อนเลยว่า มาด้วยงบ 3,000 บาทพี่น้องอาจสิมาหลายจักน้อยเนาะมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้สิลองมาเบิ่งว่าเอ้าขนมาปานนี้สิให้บ่ นะสำหรับกาเนชาพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตร่างหน้าพี่น้อง ร่างหน้าเบ็ด10จัก10ใหม่ก่อนเนาะนะ มันสิเข้าให้บ่เอาเทอร์โบไปพี่น้องเอา A ร่าง A มาคิงลงไหลต่อบ่บ่ให้ไหลพี่น้องเอาไปกันต่อ เดี๋ยวขออนุญาตร่างจัก20ใหม่ดีกว่าเนาะพี่น้องนะ ก่อนเราสิซื้อฟรีเนาะ อุ้ยแจ็คมา มาไปกันต่อพี่น้องอู้ scatter 2ตัว2ตัวอีกแล้ว บ่ไหลให้เลยพี่น้องเอ้าเดี๋ยวขออนุญาตร่างอีก10ใหม่พี่น้องเอ้าลองเบิ่งลองเบิ่ง แมม แจ็คบ่โอ้บ่ยอมให้แจ็คไหลพี่น้อง โอ้มื้อนี้คือสิ แข็งคักแท้ กาเนชานี่ โอ้เสียดายพี่น้องบ่มีให้ไหลหรือว่า10สิเข้า1 2หัน10เข้า1 2นี่ก็ เบิ่มอยู่นะพี่น้องก็เบิ่มๆอยู่นะถือว่าใช้ได้นะ <laughs> เอ้าเข้าให้ไหลบัดนี้ แมมไหลต่ออุ้ยแมมกับ พวงดอกไม้เอ๊ยบ่แม่นกระจาดดอกไม้ว่าผิดเอาคิงไหลต่อ แต่บ่มีให้ไหลแล้วพี่น้องบ่มีให้ไหลต่ออีก โอ้ยเข็นคักแม่สาวบ่ลงแถวแรก แม่สาวชมพู่เนาะจากชมพูทวีปว่าซั้นเว้าไปทั่วไปทีปอีกละ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจัดฟีเจอร์เลยเนาะพี่น้อง <coughs> ประเดิมกันได้ที่ เบ็ด10 บาทพี่น้องฟีเจอร์750 บาทน้องนี่อ้าว มาเบิ่งกันโอ้ยขอละขอละมื้อนี้อ้าว ให้มันเบิ่มๆคือจั่งผู้อื่นเขาเนี่ยเอ้า สิมาบ่ อ่ะได้10มาดอกแรกพี่น้องร่างไปคิงลงบ่แถวหนึ่ง โอ้ยคิงบ่ยอมลงให้ไหลพี่น้องอ้าวบ่เป็นหยังไปกันต่อครับ อุ้ยบ่มาเลยพี่น้องบัดนี้ ไหลยาวๆพี่น้องอ้าว ได้10มาอยู่พี่น้อง เป็นสะร่วนดุลแต่ละบัดนี้เอ้า ไปต่อกันนะ โอ้ยเครือข่ายเป็นหยังเนาะพี่น้องบัดนี้ เอ้าไปกันต่อ บ่เป็นหยังพี่น้องอีก2เทื่อ เอาเดี๋ยวเชิงเทียนมาโอ้แหม่มบ่ได้เข้าแหม่มบ่นะอุ้ยรอบนี้ร่างไป สวยงาม โอ้ยแจ็คบ่มีแถว3อ้าวบ่เป็นหยังพี่น้อง <coughs> ยังมีโอกาสแก้ตัวอีกเฮา จะจัด750อีกจักใหม่ก่อนเนาะ มาบ่บัดนี้ โอ้8สปินพี่น้อง มา บัดนี้10บ่ลง7เทื่ออุ้ยบ่ลงอีกแล้ว ได้10มาอยู่พี่น้อง เอ็ดบ่สวยไหลร่างออกไป แจ็ค เอ้าได้10คูณมาอยู่พี่น้องเก็บคูณมาบัดนี้ แม่มไหลต่อ อุ้ยกระจาดดอกไม้บ่ลง <coughs> 4เทื่อพี่น้อง เอาเดี๋ยวแม่มไหลไกลๆบัดนี้ โอ้แจ็คแถว3เสียไปอีกแล้วพี่น้อง2เทื่ออีกเทื่อหนึ่ง แม่มไหลไกลอีกแล้วพี่น้องโอ้ได้แต่โตถึก เทื่อสุดท้าย10อีกแล้วโอ้ยพี่น้องมาแต่โตถึกแต่ละรอบนี้ รอบนี้ได้มาอีก147บาทโอ้พี่น้องคือเป็นตะบ่คือเด้อล่ะกาเนชาเฮา อ่ะไหนๆกันไหนๆแล้ว ร่องกันนะโอ้ยรอบนี้ร่องกันนะร่องกันนะเอาหมุนร่างไปจัง10ใหม่กันนะเบ็ดเศร้านี่เอ้า โอ้บ่ได้บ่ล่ะ อ่ะร่างไปอีก อ้าวร่างออกไปร่างออกไปร่างโชคร่างซวยออกไปบ่แม่นร่างโชคโอ้ยเว้าก็เว้าผิดแล้วบัดนี้บ่าวหยองโอ้ย เป็นสะล้วนเป็นลิ้นล้วนแท้เนาะบัดนี้ อ่ะร่างอีกหนึ่งใหม่พี่น้อง ปึ๊บ โอ้ยเป็นหยังเนาะบัดนี้เครือข่าย ไปพี่น้องจัดเลย1,500บาทมานี่อ้ายมากันนะ scatter 4ตัว หรือ3เท่าใดก็สร้างพี่น้องได้มา8สปิน ขอให้มันคูณเบิ่มๆกันนะเทื่อนี้ไปพี่น้องจัดไป เทื่อแรกบ่มาอีกแล้วพี่น้อง เทื่อ2อุ้ย ไหลไกลพี่น้อง324บาท ไหล10ต่อบัดนี้อ้าวคิงลงบ่โอ้ยคิงแถว3ผันเลื่อนเข้ามาพี่น้อง เสียดายเสียดายเสียดายไหลพี่น้อง บ่มาเลยบัดนี้ เอาแมมมาอยู่พี่น้อง ได้10ไหลร่างไปเปลี่ยนเป็นแจ็ค บ่ยอมให้ไหลอีหลีกาเนชา แมมมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ตัวแพงนั่นได้ออกจากโตอยู่นะ โอ้ยได้เครื่องเทศเครื่องเทศมาอยู่เอ้า คูณมาบัดนี้ โอ้ยแต่บ่ไหลยาวบ่ไหลยาวพี่น้อง <coughs> 3เทื่อได้10มา ไหลยากเปิดมาจั่งซี้ไหลยากอีหลีอ้าวเทื่อสุดท้ายพี่น้อง อุ้ยได้เครื่องเทศมาไกลอยู่ ได้10ไหลต่อ ได้ไหลคิงล่ะพี่น้องบัดนี้อ้าว คือว่าร่างไปอ่ะ แมมแจ็คลงบ่แถวแรกแจ็ค โอ้แจ็คบ่ลงให้พี่น้องโอ้เดี๋ยวมา861บาทบัดนี้ โอ้เขียวเขียวพี่น้องเขียวคักกาเนชาเขียวคักอ่ะขออนุญาตลดเบ็ดเหลือเบ็ด10บาทเนาะพี่น้องแล้วก็จัดฟีเจอร์ไปอีกเข้า8สปินเดิมๆพี่น้องเดิมๆคือเก่าเฮามาบัดนี้ ไปได้บ่โอ้งัวขาดตัวเดียวขาดแถวแรกอุ้ยแม่มร่างไกลๆบัดนี้แม่มร่างไกลๆเอ็ดแถว3บ่ยอมลงให้ล่างพี่น้อง อุ้ยดูเดือดดูเดือด กาเนชามื้อนี้ดูเดือดพี่น้อง เอาได้ร่างแม่มอีกแล้วโอ้ขอตัวแพงๆแหน่ แจ็คก็ยังร่างบ่ได้พี่น้อง อ่ะได้10คิงดอกนี่ เปลี่ยนเป็นแมมบ่ เปลี่ยนเป็นแมมให้ร่างแหน่ เปลี่ยนเป็นแมมให้ร่างแหน่ แมมแหน่ แมมมาแหน่ ห่วยหมุนดนเลยล่ะบัดนี้ มันเป็นจั่งใดเนาะกาเนชามื้อนี้ โอ้บ่ยอมให้ร่างพี่น้อง ได้แจ็คมาอีกแล้ว <coughs> บ่ยอมเลยบ่ยอมให้เล่นแข็งเลยมื้อนี้ อ่ะได้ไหลแจ็คอยู่พี่น้องเรา โอเคได้ร่างแจ็คโอ้ยโอเคได้ไหลพ่วง โอเค73คูณ6 174โอ้ยไหลต่อยาวๆบัดนี้พี่น้องขอตัวแพงๆสวยงามเอ้าคูณ12 360บาท ยังเหลืออีกตัวพี่น้อง ได้บ่โอ้ยได้ไหลแจ็คเบาๆพี่น้องอ้าวคิงสิลงให้บ่แถวแรกหรือว่าแม่นางสิลงแถว3โอ้ยแม่นางบ่ลงให้เลยพี่น้องได้มา541บาทเทื่อสุดท้าย เอาได้ไหลแม่มไกลๆบัดนี้ เอาได้ไหลคิง คิงก็ตกอีกคือเก่าพี่น้องโอ้ยแถว2บ่มีคิง อ่ะรอบนี้ได้มาพอดีครับสปินเลยโอ้ย750อ่ะจัดอีกจักรอบกันนะ สมัครแข็งแท้มื้อนี้กาเนชา จัดไปพี่น้อง โอ้แม่มแถว3เสียอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวแม่มมาอยู่พี่น้อง เอ็ดลงแถว1เนี่ยโอเคได้ร่างเอ็ดแจ็คลงบ่ โอ้ยบ่ยอมบ่ยอมอีหลีโอ้ได้แต่บอกคำว่าเว้าแต่คำว่าบ่ยอมเหรอกาเนชามื้อนี้ บ่ยอมอีหลีพี่น้อง30กว่าบาทอยู่ตอนนี้ อ่ะได้แจ็คเอ็ด ได้ไหล10โอเคได้ร่างแจ็คโอเคได้ร่างแจ็ค แมมสิลงบ่เอาได้ร่างคิงเอาแมมลงในแถวแรกอะ โอ้ยบ่ยอมให้แมมลงพร้อมแม่น้องขนาดแค่แมมนะ อีก2เทื่อ ได้แมมอีกแล้วโอ้ยเนาะ ร่างแจ็คร่างแจ็คไกลๆบัดนี้ ไอ้ผู้เฒ่าบ่ลงแถว2อ่ะในร่างแมมอีก10ลงบ่โอเค10โอ้ยากแล้วพี่น้อง บ่มีเลยบ่มีเลยบัดนี้ โอ้ยหนักหน่วงหนักหน่วงพี่น้องช่วงนี้หนักหน่วงอีหลี ร่องรถเบ็ดลงไปกันนะ375บาทเอ้าพี่น้องเบ็ด5บาท มาบัดนี้รุ่นกันรุ่นกันสิจบแบบรบเต็มๆบ่ 3,000 บาทเฮา โอ้ยมื้อนี้ อ่ะ10ร่างไปโอเคครับพี่น้องเอียดลงบ่แถวแรกเอ้าได้ร่างคิงเต็มๆเอียดลงร่างเอียดต่อโอ้ยแมมลงแถว3บ่นะ โอ้ยพ่วงลง เสียดายแมมแม่พี่น้อง สิได้ร่างกันออกไปอีกแล้วนะ โอเคร่าง10โอ้ให้แต่โตถือพี่น้อง ดุเดือด <coughs> แมมคิงอีกแล้ว ยากอีหลีครับพี่น้องยากอีหลีมื้อนี้ คิง10แจ็คแมมโอ้ยเอ้าไหลไกลๆบัดนี้ ได้ร่างออกไปโอเค9บาทเท่านั้นพี่น้องโอ้ย งึดแต่เนาะบัดนี้ โอ้ดอกไม้บ่ลงแน่แถว3อีก2เทื่อพี่น้อง ได้ว่าเทื่อสุดท้ายเอ้าได้แมมมาอยู่13บาท เท่านั้นพี่น้องโอ้ยเนาะถือว่ารุนแรงรุนแรง อาจจะจัดเบ็ด10บาทเนาะพี่น้องแล้วก็สปินไปขนาดมันสิจบบ่มื้อนี้ สิบ่ยอมอีหลีอ้าวสาวมาคิงอะไรต่อโอเค <coughs> โอ้ว่ายไปอยู่แถวนั้นบ่มีทางไหลต่อพี่น้อง <laughs> เอาแมมไปบัดนี้ อ่ะจัดไปอีก10ใหม่พี่น้อง พื้นโอ้ยมันเป็นจังไดเนาะมื้อนี้กาเนชาโอ้ย หนหวยนำ มากันนะโอ้ยมาเลยพี่น้องเอาอีก3เทื่อขออนุญาตกดเอาเนาะ1 2อ่ะร่างแจ็ค3บัดนี้ ในไรต่อบ่ เทื่อหนึ่ง อ่ะโดดลงไปร่างให้มันหมดพี่น้อง <laughs> อ่ะนะครับพี่น้องโอ้มื้อนี้ก็ประมาณนี้โอ้ มื้อนี้ถือว่ารบหนักพี่น้องรบหนักแฮง ตั้งใจมาซื้อฟีเจอร์ของกาเนชาเลยแต่ว่าร่มบ่เป็นท่าเลยพี่น้องโอ้ยนะแต่บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับมื้อหน้ามีโอกาสแก้ตัวว่ากันใหม่เฮา นะครับ สุดท้ายนี้ครับพี่น้องใครที่มักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องเด้อสิได้มากดให้กันเบิ่งอีกเนาะ นะครับแล้วก็พ้อกันใหม่มื้ออื่นมื้อหน้าเนาะพี่น้องทุก6 โมงแลงที่ channel บ่าวหยองสล็อตนะครับ และคันไผสนใจ เล่นเกมอิหยังก็ลิงก์ที่ปักไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ พี่น้องไว้พ้อกันมื้อหน้ามื้อหลังครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้พอส่ำนี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย